รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการไอเดียบ้านนะคะ วันนี้เรานำท่านผู้ชมมาพบกับการรีโนเวทบ้านไม้หลังเก่าอายุมากกว่า 30 ปี ให้กลายมาเป็นบ้านสุดโมเดิร์นหลังใหม่นะคะ ด้วยงบเพียง 650,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ โอ้โห จะเป็นยังไงเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ สำหรับใครที่มีบ้านไม้เก่าๆนะคะ และกำลังมองหาแนวทางการรีโนเวทใหม่นะคะ เราขอบอกเลยว่าอย่าพลาดรีวิวนี้โดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเป็นการรีโนเวทบ้านแบบ ไม้ที่แบบสภาพโทรมๆให้กลายเป็นหลังใหม่สุดโมเดิร์นทันสมัยนะคะ ชนิดที่เรียกว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวนะคะ บ้านไม้เก่าๆหลังนี้นะคะ เดิมทีเป็นบ้านของครอบครัวคุณวินชดานะคะ เคยอาศัยอยู่ร่วมกันทั้งหมด 5 คน พ่อแม่ลูกนะคะ มีลูกสาว 3 คน เป็นบ้านที่พวกเขาผูกพันกันมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไป ลูกๆต่างก็แยกย้ายไปมีครอบครัวใหม่ คุณพ่อกับคุณแม่ก็ออกไปสร้างบ้านหลังเล็กๆ ส่วนบ้านไม้หลังนี้ถูกทิ้งร้างไว้ ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย และเมื่อเวลาผ่านไปบ้านหลังเก่าหลังนี้ก็ได้ทรุดโทรมขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกๆคนในครอบครัวจึงได้ลงความเห็นกันว่าจะรีโนเวทโดยได้เพื่อนที่ทำงานของน้องสาวช่วยเขียนแบบให้นะคะ และผู้รับเหมาประเมินราคาได้ที่ประมาณ 650,000 บาท ซึ่งงานนี้มีข้อดีสำคัญคือไม่จำเป็นต้องกู้เงินมาเพื่อสร้างบ้านหลังใหม่เลยค่ะ เริ่มจากรูปตัวบ้านหลังเก่านะคะ ที่ทรุดโทรมมากพอสมควรแล้ว เราได้ทำการรื้อโครงสร้างเพดานออกทั้งหมดค่ะ แล้วมุงโครงหลังคาใหม่ เปลี่ยนจากทรงจั่วเดิมๆ ให้กลายเป็นเพิงหมาแหงนสไตล์โมเดิร์นค่ะ ชั้นแรกนะคะ จากที่เป็นใต้ถุนโล่งๆ ก็มีการเสริมผนังให้กลายเป็นห้องเพื่อการอยู่อาศัย ก่อกำแพงด้วยบล็อกคอนกรีตอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มเห็นรูปเห็นร่างขึ้นเป็นทรงแล้วล่ะค่ะ สำหรับโครงสร้างไม้ชั้น 2 ไม่ได้ถูกรื้อออก แต่ได้ถูกเสริมความแข็งแรงและตกแต่งใหม่ให้เนียบ เชิญชมเลยค่ะ นี่คืองานภายในสุดเนียบของเราเอง นับว่าเป็นการรีโนเวทที่คุ้มค่าไม่น้อยเลยนะคะ เพราะถึงแม้จะใช้งบประมาณถึง 650,000 บาทในการรีโนเวทนั้น แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือบ้านหลังใหม่ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่ดินใหม่ หรือทำเรื่องกู้เงินซื้อกับธนาคารให้ยุ่งยากเลย หวังว่าจะเป็นอีกไอเดียหนึ่งนะคะ ที่ช่วยจุดประกายแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับคนที่อยากจะรีโนเวทบ้าน อยากจะสร้างบ้าน อยากจะต่อเติมบ้านนะคะ และท้ายสุดในคลิปนี้นะคะ เราก็คงต้องลากันไป แล้วเดี๋ยว ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ